สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาดูวิธีการนะครับเช็ค บัตรเดบิตนะครับว่าตอนนี้บัตรเดบิตที่เราสมัครบัตรเดบิตออนไลน์ของธนาคาร ที ที บี หรือว่าธนาคารทหารไทยธนชาติเนาะหรือว่า ที เอ็ม บี ธนชาติหรือว่าธนาคาร ที เอ็ม บี ที เอ็ม บี เนี่ยก็คือธนาคารทหารไทยนะครับนั่นเองมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะแต่ท่านผู้ชมยังไม่รู้ว่าบัตรเดบิตมันจะมาถึงไหนวันนี้ผมก็มีวิธีเช็คมาแล้วนะครับเพราะว่าผมได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปมาแล้วเนาะก็คือเป็นอย่างไรนะเมื่อกี้ ตอนประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงหรือว่า สิบโมงอ่ะมันบอกว่าบัตรเดบิตกำลังจัดส่งใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาไม่รู้จะส่งมายังไงนะครับไม่รู้เขาจะส่งมาวันที่เท่าไหร่นะครับหรือว่าถ้าเกินห้าวันเนี่ยแล้วมันจะจัดส่งไหมหรือว่ามันต้องรออีกประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันอันนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ เออสี่วันถึงสิบวันบางคนก็คิดว่าสี่วันถึงสิบวันวันนี้ก็จะพามาเช็คให้ดูกันเลยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวจะให้ดูที่โทรศัพท์ของผมก่อนนะครับโอเคเดี๋ยว ขออนุญาตให้อัดหน้าจอเป็นการนำเสนอเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกหน้าจอก่อนนะแคปหน้าจอเพื่อเห็นกันเลย นะครับอ่าอัดหน้าจอนะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการบันทึกหน้าจอที่เรียบร้อยเนาะทีนี้นะครับ เราก็ทำการไปเข้าที่แอป ที ที บี เลยนะครับแอป ที ที บี Touch นะครับก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเออ ที ที บี Touch นะครับ อ่าพอมาเสร็จนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับนี่เขาบอกว่าเรื่องสำคัญของคุณนะครับตอนนี้มันก็ เห็นหรือไม่เห็นไม่รู้ว่าจะว่าไงเนาะเดี๋ยว บางคนอาจจะไม่เห็นตรงนี้นะเพราะว่าแอปธนาคารมันบันทึกหน้าจอหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจทุกคนอาจจะไม่เห็นกันแล้วแหละนะเพราะว่าเห็น คลิปอื่นมันเห็นนะครับแต่ตอนนี้ธนาคารเขาไม่ให้บันทึกหน้าจอเนาะเออ อาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะถ้าเห็นก็เห็นไปนะถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับถ้าใครเห็นหรือไม่เห็นยังไม่แน่ใจว่าเห็นหรือไม่เห็นของผมเดี๋ยวผมจะให้ดูกันเลย นะครับอันดับแรกเนาะพอเข้ามาที่แอป ที ที บี นะครับนี่กดไปตรงนี้นะครับมาดูลำบากมากนะครับอ่ะนี่กดตรงนี้เลยนะครับนี่กดตรงนี้เข้าไปนะครับ ปึ้งอ่าทีนี้เราก็ใส่รหัสของเรานะครับรหัสของเราก็ใส่ไปนะครับ อ่ะ นี่ นะครับนี่เห็นปะ อ่ะ เห็นปะ เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมันจางเหรอ นะครับผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะ อ่ะ นี่ครับ อ่ามีเลขพัสดุขึ้นมาเลยนะครับอ่า ลำบากมากในการดูนะต้องโชว์มือถือให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้เพราะว่าธนาคารเขาไม่อัดหน้าจอเนาะเออ ผมก็ให้ดูแบบนี้นะครับลำบากมากเพราะว่าบางที ธนาคารไม่อัดหน้าจอแล้วมันก็ต้องใช้กล้องกล้องหนึ่งนะแต่เครื่องนี้จะถ่ายวิดีโอนะใช้กล้องคอมนั่นแหละที่ผมแนะนำไป นะครับนะ พอมาเสร็จมันจะมีตรงนี้นะครับก็คือบัตรเดบิตลงท้ายด้วยตรงนี้นะครับเนี่ยลงท้ายด้วยสี่ตัวหลักเห็นไหม อ่า ถูกจัดส่งแล้วเนี่ยเห็นปะอันนี้เป็นของผมนะของใครของมันเลยนะครับคุณสามารถตรวจสอบสถานะได้ทางเว็บไซต์ไปรษณีย์นะครับหมายเลขจัดส่งเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นตัว B แล้วก็ C นะครับแล้วก็ศูนย์สี่อาจจะไม่เห็นก็ได้นะ เออไม่ใช่ศูนย์สี่นะครับมันจะเป็น B แล้วก็ C นะครับแล้ว ที เอช มันจะลงท้ายด้วยศูนย์นะอ่าเห็นปะ อ่า เห็นไหม อ่า เห็นไม่เห็นก็แล้วแต่นะครับนี่ มันจะขึ้นตรงนี้มาเลยนะครับ อ่าวิธีการดูนะครับอันดับแรกวิธีการเช็คนะครับผมก็ได้ทำการไปหาวิธีมาเช็คแล้วนะครับท่านผู้ชมอันดับแรกเราก็กดไปที่ เอ่อวันนี้จะนำเสนอนะครับเป็นอันนี้เลยนะครับ อ่า กดเข้าไปที่ Google Chrome ครับ อ่าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับของของเราเป็นอะไรนะครับนี่นะครับเขาบอกว่าตรวจสอบหมายเลขจากการจัดส่งนะครับไปรษณีย์ไทย อ่าพิมพ์ไปเลยนะครับอ่า ไปรษณีย์ไทยนะครับ อ่าพอมาเสร็จนะครับมันจะมีคำว่า Thailand นะครับ ไปรษณีย์นะครับกดเข้าไปเลย นะครับวิธีการเช็คนะครับและจากนั้นนะครับเราก็ใส่เลข ตรงนี้นะครับที่เขาให้มานะครับนี่ของผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับของใครของมันเลย นะครับอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันก็ได้นะ บี ซี อะไรก็ตามนะของผมจะเป็น บี ซี ศูนย์สี่ นะครับแล้วก็ สอง สามตัว นะครับนี่ สอง สอง สองนะครับหก หก สี่ ห้าแล้วก็ ที เอช นะครับเดี๋ยวผมจะกรอกก่อนนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ บี ซี แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็ กดค้นหาเลย นะครับเพราะว่าเราได้ทำการจะเช็คเรียบร้อยเนาะ เออแต่ทีนี้มันจะจัดส่งหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับบางทีก็ยังไม่ค่อยสบายใจเนาะ เออเนี่ยครับเขาบอกว่ารับเนี่ยสามเสนในนะรับฝากสิ่งของที่ทำการไปไปรษณีย์นะครับสามเสนนะถ้าเราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ทำไงมันจะมีเบอร์โทรให้ติดต่อนะครับเราก็โทรไปนะทีนี้พอพอโทรไปนะครับเดี๋ยวจะโทรให้ดู นะครับอันนี้จะไม่โทรให้ดูเนาะเดี๋ยวมันจะ เสียเวลาในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปต่อไปนะครับวิธีการโทรนะครับโอเค นะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ข้อสรุปนะว่ามันจะอยู่แยกสามเสนใช่ไหมแต่ว่ามันกำลังจะจัดส่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ กดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการทำสาระดีๆอีกเช่นเคยนะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยเจอกันนะก็คนดูน้อยมากนะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับถ้า มีใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามให้มันครบ หกพัน ซับด้วยนะถ้าใครไม่กดติดตามถือว่า ถือว่าช่องเราอะไม่ปลอดโปร่งไม่แจ่มใสเนาะจิตใจวันละนิดแจ่มใส นะครับกดติดตามถึงปีหน้าเลยนะครับครบ หกพัน subscribe นะครับช่องผมนี้เลยนะครับถ้าใครครบถ้าของผมครบ หนึ่งหมื่น subscribe ผมก็จะ มาพูดเรื่องดีๆให้กับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับในสาระประโยชน์ต่อไปนะครับโอเค นะครับถ้าใครอยากจะติดตามผลงานต่อไปนะครับปีหน้าครบ หกพัน subscribe นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะถ้าครบ หกพัน เนาะถ้าครบ หนึ่งหมื่น ก็ดีใจแล้วนะครับ <laughs> ดีใจครับเย้ จุ๊กกู้อ่ะ โอเคข้าขอบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าครบ หกพัน subscribe แล้วนะครับข้าจะดีใจต้องเสกคาถาแบบนี้ขึ้นมานะครับโอเค ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย